มีคุณหมอชาวเยอรมันท่านหนึ่งให้ความสนใจการแพทย์แผนจีนถึงขั้นเดินทางเข้าไปศึกษาต่อในนครหนานหนิงนะคะ ติดตามรายละเอียดในคอลัมน์ Silk Road Tide เส้นทางสายไหมสายใยไทยจีนวันนี้กันค่ะ
Hallo, ich bin Linda, ich komme aus Deutschland
ลินดา แพทย์ชาวเยอรมันซึ่งมีความสนใจในศาสตร์แพทย์แผนจีน
und ich bin eine langjährig erfahrene Heilpraktikerin.
ตัดสินใจเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาศึกษาต่อในระดับดุษฎีบัณฑิต สาขาการแพทย์แผนจีนในนครหนานหนิง หลังจากเมื่อปี 2559 ลินดามีโอกาสรู้จักการแพทย์แผนจีนในเยอรมนีโดยบังเอิญ และเริ่มรู้สึกสนใจตั้งแต่นั้นมา เธอจึงเริ่มวางแผนเรื่องการศึกษา และในที่สุดลินดาก็เลือกมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยการแพทย์จีนกวางซีในนครหนานหนิง ช่วงแรกๆที่มาถึงลินดาต้องเจอกับปัญหามากมายทั้งเรื่องภาษาที่เธอไม่เข้าใจ และอาหารการกินที่ไม่คุ้นเคย แต่อุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถขัดขวางความตั้งใจของเธอได้ ลินดาพยายามปรับตัวด้วยการเรียนภาษาจีน และเรียนรู้การใช้ชีวิตในท้องถิ่น ซึ่งในไม่ช้าเธอก็สามารถใช้ชีวิตในหนานหนิงได้อย่างมีความสุข
我作为琳达的那个德语兼职翻译之一呢，那和他的
ในการศึกษาลินดาได้รับการช่วยเหลือจากเหวินปิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการศึกษาระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยการแพทย์จีนกวางซี ที่ช่วยทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับเธอ เฉินเล่าว่าเนื้อหาตำราการแพทย์จีนโบราณเป็นเรื่องยากในการเรียนรู้ และเพื่อให้ลินดาเข้าใจได้ เขาจึงช่วยแปลเนื้อหาเป็นภาษาเยอรมัน ขณะที่ลินดาก็มีความมุ่งมั่นและพยายามอย่างเต็มที่ในการเรียนรู้
琳达是我见过的这帮德国学生里头是最勤奋。
ศาสตราจารย์หลินเฉิน ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเล่าว่า
也非常的执着，很努力，
ลินดามีความมานะและตั้งใจอย่างที่สุด
在不懂的地方就一定会想办法去弄清楚。
และเขาก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะช่วยให้เธอมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการแพทย์แผนจีนมากขึ้น เพื่อให้เธอได้นำเอาความรู้กลับไปช่วยเหลือชาวเยอรมัน และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนออกสู่ชาวโลก แต่สำหรับลินดาแล้ว ศาสตราจารย์เฉินไม่เพียงแต่เป็นครูผู้สอนวิชาแพทย์แผนจีนให้เธอเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้มีพระคุณใน ชีวิตของเธออีกด้วย
Ja, wir bin sehr dankbar für die professionelle Hilfe.
ในช่วงการ แพร่ระบาดของโรคโควิด
Das hat, wie gesagt, auch zu meiner Meinung, denke ich,
-19 เปาซึ่งเป็นลูกชายของลินดา
beigetragen.
ซึ่งเป็นผู้ป่วยโค
Und werden natürlich auch das
วิด มีอาการข้างเคียงอย่างรุนแรง หลังได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ส่งผลให้สภาพร่างกายทรุดหนัก ทำให้ลินดามีความกังวลอย่างมาก
Woche im Krankenhaus, nachdem ich nach Hause kam, ging es mir auch nicht wirklich gut.
เปาเล่าว่าในช่วงนั้นเขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนานหลายสัปดาห์ แต่หลังออกจากโรงพยาบาล สภาพร่างกายก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่และเมื่อผ่านไป2สัปดาห์ได้ไปตรวจซ้ำ ก็พบอาการบวมน้ำที่ขา รวมถึงมีความผิดปกติของน้ำใน ร่างกาย
War eine Woche im Krankenhaus, nachdem ich nach Hause kam, ging es mir auch nicht wirklich gut.
และน้ำหนัก ตัวที่เพิ่มมาก ขึ้น ความ วิตกกังวลในอาการป่วยของลูกชาย
Ich kam dann aber 2 Wochen
ทำให้ลินดานึกถึงศาสตราจารย์เฉิน
Wunderbare
ซึ่งเป็นที่ปรึกษา
Klangmedizin,
เธอจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือใน
die interessiert mich sehr und
ทันที
die möchte ich auch.
情况非常严重的，
ศาสตราจารย์เฉินเล่าถึงเรื่องนี้ว่าในช่วงนั้นเปาอาการหนัก
需要。
หลังจากซักถามประวัติอาการป่วย เขาจึงเสนอให้ลองรักษาด้วยการฝังเข็ม แต่เปาปฏิเสธ ศาสตราจารย์เฉินจึงใช้วิธีรักษาด้วยยาจีนแผนโบราณแทน หลังจากที่เปากินยาอย่างสม่ำเสมอ ผลปรากฏว่าอาการดีขึ้น ร่างกายก็ค่อยๆฟื้นตัวจนเป็นปกติ ทั้งลินดาและเปาต่างรู้สึกขอบคุณการแพทย์แผนจีนที่ช่วยให้หายป่วย ปัจจุบันลินดาเป็นเจ้าของคลินิกแพทย์แผนจีนที่เมืองมึนสเตอร์ในเยอรมนี แต่ละวันมีผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก จนถึงวันนี้ลินดาได้ให้การรักษาผู้ป่วยด้วยการแพทย์แผนจีนไปแล้วกว่า 200 ราย ซึ่งทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและเป็นสุขใจมาก การแพทย์แผนจีนไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่จำกัดอยู่แต่ในประเทศจีนเท่านั้น แต่เป็นภูมิปัญญาด้านสุขภาพที่สามารถก้าวข้ามพรมแดน เพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้
Ja, die traditionelle chinesische Medizin
และสำหรับลินดา เธอเชื่อมั่นว่าการแพทย์ แผนจีนของชนเผ่า
ist für mich
จ้วง
die beste Medizin,
สามารถสร้างประโยชน์ให้ กับผู้คนในเยอรมนีได้มาก
die es gibt.
ขึ้น
Und die werde ich immer lieben und werde sie immer ausüben.
ซึ่งเธอจะมุ่งมั่น และทุ่มเทให้กับการทำงานด้านแพทย์แผนจีนตลอดไป
Medizin.